สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ฝากความคิดฮอดไปหา เอฟ ซี และท่านผู้ชมเด้อผู้อยู่ทางต่างประเทศและในประเทศเนาะครับ เอ่อลุงยงมี วิธีให้กะเพรา ต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะต้นใหญ่อายุยืนยาวเนาะมีความหอมเนาะ ครับพี่น้องลุงยงก็ได้ไปเบิ่งวิธีมาเนาะครับ ก็สิมา เล่าพี่เล่าน้อง ให้เบิ่งเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่า จังไดกะเพราต้นจังสิใหญ่ก็สิมา บอกวิธีให้พี่น้องเบิ่ง เล็กน้อยเนาะพี่น้องก็อาจสิผู้เฮ็ด เป็นแล้วก็สิ ฮู้จักแล้วก็สิเฮ็ด คือลุงยงนี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนนี่กะเพราก็ต้นน้อยๆเนาะลุงยงอยากให้มันต้นใหญ่มีอายุยืนยาวนานเนาะ ลุงยงก็เลยอั่นตอนจะออกดอกเนาะ ครับพี่น้อง ตอนกะเพรากำลังจ่อดอกนี่พี่น้องจ่อดอก จ่อดอกน้อยสิ ตัดนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเลยตามา กะเพรานี่ตัดเลยตามานี่กะเพราก็จะแตกยอดตานี่ออกไหม ตัดมองไหนแตกออกมาหันเด้อพี่น้องเด้ออยากให้สูงก็ตัด ข้างสูงพี่พี่น้อง ตัดข้างอัน พี่พี่น้องข้างยอดพี่ ถ้าอยากให้ออกข้างก็ตัดออกข้างพี่น้อง เพราะว่ากะเพรานี่ตอนออกดอกนี่ก็ย่านเจ้าของบ่ได้ขยายพันธุ์เนาะพี่น้อง ก็เริ่มสิเร่งให้มีความเจริญเติบโตเนาะ พอดอกว่ามีแล้วกะเพราก็ เขาก็จะขยายพันธุ์ของเขาเนาะเขาก็ พยายาม ผลิตยอดให้มาแตก เอ่อดอกไม้เนาะพี่น้องมาแตกดอกไม้ ตัดบ่ได้ก็ต่อยอดออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เขาก็ยันเขาเขาบ่ได้ขยายพันธุ์เนาะเขาก็ต้อง แตกยอดออกมาเลยเป็นกะเพราต้นใหญ่เนาะพี่น้อง ต้นจะใหญ่พี่น้องแข็งแรงมีความหอม มีความหอมเนาะพี่น้อง อายุได้หลายปีได้อพี่น้องเนาะ อายุได้หลายปีกินเบิดปีวัดศาสตร์เนาะครับ กินเบิดปีวัดศาสตร์กับ บ่เบิดเนาะครับเนาะ กินในครัวเฮียนนี่แหละครับบ่ได้ ไป ขายไปหยังล่ะครับบ่ได้ซื้อได้หยัง ก็พอได้กินแบบพอเพียงไปเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ กะเพราก็ มีความหอมหลายเด้อครับนี่ครับเป็น ใบใบก็จะบ่ใหญ่แห้งเนาะครับใบก็จะบ่ใหญ่แห้งคือกะเพรา ต้น ต้นน้อยเนาะใบก็บ่ใหญ่แห้งแต่ว่า มีความหลากหลาย เป็นพุ่มใหญ่เนาะพี่น้องเป็นพุ่มใหญ่ ลำต้นก็สิแข็งแรงเนาะ นี่แหละครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆเด้อ มาให้ พี่น้องชมพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อันอยากให้สูงก็ตัดทั้งสูงเนาะครับคันอยากให้เป็นพุ่มใหญ่ก็ตัด ก็เด็ดยอดหมองที่ตอนเด็ดตอนออกดอกเด้อพี่น้องเด้อตอนจะจ่อดอก เขาจะได้ขยายเขาจะขยายพันธุ์เขาก็เลยผลิต ยอดออกมาใหม่เนาะเอาพี่น้อง คลิปก็คลิป สั้นเนาะพี่น้องคลิปสั้นคลิปบ่คลิปบ่ยาว จังใดก็ ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะมา ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเอาคลิปนี้ก็ลุงยงก็สิ ขอลาพี่ลาน้องครับก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พี่น้อง